ครับ ร้านนี้ เป็นร้านที่ผม
นะ
อยากจะแนะนำจริงๆคือมีอะไรปิ้งบ้างครับยายครับ
มีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวปิ้งนี่ไส้อะไรครับอันนี้
มีเผือกกับกล้วย
เผือกกับกล้วย อันนี้คือ
ข้าวเหนียวอันนี้ไส้กล้วย
กล้วยแล้วมีไส้เผือกไหม
มี
เอาเอาขายอันเท่าไหร่ครับ
ห้าบาท
ผมเอาไส้เผือกหนึ่งอันครับ
ซื้อตั้งหนึ่งอัน
โอเคครับ มันอิ่มมากเลย
นะ
แต่อยากชิมเอาทำคลิปวิดีโอลงเว็บไซต์ท่องเที่ยวครับ ชิมให้ดู ร้านนี้เนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับธนาคารกสิกรนะครับ แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีร้าน เก่าๆอยู่ร้านหนึ่งขายกล้วยปิ้งนะครับ แล้วก็เออคุณไม่ใช่กล้วยปิ้งครับข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกกับไส้กล้วย ผมก็ซื้ออันหนึ่งครับเพราะว่าผมอยากจะลองชิมดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างอร่อยแน่นอนแหละผมว่า คุณชิมไหมคนละอัน เอาสองอันเลยครับยาย
เอาเผือกอันกล้วยอัน
เอาเผือกสองอันเลย พิถีพิถันครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าแบบหยิบหยิบใส่เลยนะต้องดูอันที่มันสุกกำลังดีด้วย ผมอยากถามจริงๆว่ายายเปิดมากี่ปีแล้วร้านขายนี่
หกสิบปี
หกสิบปี
สองสี่เก้าแปด
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับขอโทษครับ
อันนี้ของของเจ๊ได้หกสิบกว่านั่นเจ็ดสิบสาม
อือหือ
คนนั้นคนนั้นเป็นพี่
เป็นพี่ พิถีพิถันนะก็ไม่ได้ไม่ได้หยิบเลยนะเขาแบบพลิกไปพลิกมาเชิญเลยครับ
กล้วยเอาเอาเอาเขียวหรือเอา เอาแดง
นะครับยายคนนั้นเนี่ยเจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามขอบคุณครับนี่ครับตั้งอยู่นี่นะครับ
จ้ะเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามร้านอยู่ตรงข้ามกับ กสิกรครับมาชิมเลยครับแต่นี่มันร้อนอยู่ครับผมกินตอนนี้ผมร้อนแน่เดี๋ยวผมจะไปกินที่ห้องครับ